สวัสดีครับ วันนี้จะออกเดินทางไปข้างนอกหน่อยครับ ไปวันนี้ พาเหลาน้อย ไปข้างนอกหน่อย เดี๋ยวพาไปดูว่าจะทำอะไรครับ เอาเบาะไป นี่ครับ เบาะเจ้าบ่อทองไป หุ้มใหม่ แล้วก็ไปซื้อกองด้วยนะกองน้ำมันเครื่อง อันนี้ครับของเจ้าล็อก3ใบปะนะครับ แล้วก็ จะเอา คันนี้ครับ ไปต่อภาษีด้วย ภาษีขาดแล้ว ช่วงนี้ขาดเกือบทุกคันเลยภาษีอ่ะ <laughs> ไป เข้าได้ไหมเหรอ อ้าวไม่ได้ปลดล็อกอีกแล้ว อึ๊บ เนี่ยมันกดปลดล็อกยากมากเลยนะ สวิตช์มัน เดี๋ยว ดูดิ รถใครเคยเป็นบ้างฟอร์ดตัวเนี้ย เนี่ยดู เอา ไปแล้วโอ้ กว่าจะปลดล็อกได้ เนี่ยดูไหมไฟฟ้ามายังไม่ทำงานเลยไหม มันเหมือนมัน เป็นกับสวิตช์อ่ะเห็นไหม อันนี้ทำงานแล้วพอผมกดปิดก็ดูนะมัน อ่านบ่ ไม่หายเห็นบ่นี่หาย ไม่ผ่านครับตรงนี้สวิตช์ตรงนี้ไม่ผ่านนะทำมา ไม่รู้มันเป็นไรรถก็ไม่ได้จอดตากฝนตากอะไรนะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยรถใครมีปัญหาบ้างผมว่าต้องมีปัญหาหลายๆคันแน่นอน ไอ้สวิตช์ตรงนี้นะครับ ฟอร์ด 2.2 เดี๋ยวเอาเบาะไป ที่ร้านก่อน เมื่อวานกินข้าวกับอะไร
ครับ
กินข้าวกับอะไร
น้ำพริก
น้ำพริก โอ้ยผมกินเนื้อย่างก็ไม่ไปเว้ย เอาไว้ กินเนื้อย่างเมื่อคืนก็ไม่อิ่มแทนข้าวหรอกเว้ย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยบ่ แล้วลืมบ่ว่าพลึกเลยบ่ ใช่ไหม ไม่รู้บ่
ไม่รู้
หลับสนิทเลย
ครับ
โอ้ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงร้านแล้ว ร้านเสริมสวยมา ไปเรายกลง เอ้ยมาผิดร้านหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมเป็นร้านเสริมสวยวะ โอ้อยู่นี่ <laughs> ร้านเบาะอยู่นี่ เราอยากได้สีอะไร อยากได้สีอะไรบอกเด้อ
อันนี้บอก
บอกรถไถครับ ทำได้ไหมพี่
แยก ขึ้นเลยอันนี้แยก
แยกชิ้นเหรอ
กินง่าย น่าจะแยก
แยกเนาะ
ใช่แยก ไม่ใช่แบบ แยก ลูกปิ้งด้วย
อันเนี้ยเป็นสีอะไรอะพี่
เอาสีอะไรเหรอ อยากได้สีอะไร
เชียร์ใช่ไหม
สีอะไรก็ได้ เอาสีทนได้เนาะ <laughs> มีสีอะไรบ้างครับ
มันก็มีอยู่เนี่ยค่ะ
สีเทาก็มีป่ะ
อ๋อ นี่เราเอา ชอบสีไหน
ดี
สีนี้ สีไหน เอาสีแดงไหม
ไม่
ฮะ
แล้วแต่
ไหนเองชอบสีไหนเอา อันนี้ เรือนนี้
อันนี้
เรือนนี้ เอาไหนดี
ซื้อ
อันนี้
ครับ
อันนี้ เอาอันนี้
เอาเป็นสีดำล้วนอ๋อสีเทาล้วน จ้ะ ถ้าเป็นตัวนี้มันจะอยู่ที่700อะพี่เพราะว่าถ้าเป็นตัวพลาสติกมันจะอยู่ที่600แต่ถ้าเป็นคนทรงตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ 700จ้ะเพราะว่าต้องทรงด้านหลังด้วย
ครับ 700 อันนี้ด้วยไหมนี่
ใช่ทั้งชุดเลยต้องทำใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวหนูขอเบอร์โทรด้วยจ้ะเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวหนูโทรแจ้ง
088
088
367
367
3447ฮัลโหล
Video me, huh? I am.
What
088-367-3447เนาะ
อะไรนี่ อะไร ครับ
700จ้ะเสร็จเดี๋ยวหนูโทรแจ้งนะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับ
Cover for the lot.
168
Car seat.
คา
Seat.
อ๋อ
Do you know that one? Seat. There it is.
ทำอะไร
You want to see what that is, huh? Wait a minute.
ผ้า
อันนี้มันคืออะไรนี่
เย็บได้
That's one of them, but long and half door. That's for the back. You come down for
อ๋อ
the short car, the short one.
อืม
This one is
ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
เบอร์โทรพี่หนูทวนอีกรอบนะ
Angry.
0883673447
ครับ
จ้ะ
ใช่
London. From London.
ลอนดอน
I bring that from London for her to
ลอนดอน อ๋อ
make new.
ผ้าเย็บไม่ได้
Right. This is all the,
ไอ้เย็บผ้าใช่ ป่ะ
see all that?
ผ้ามัน เดินไม่ได้จ้ะ
I cut all that, yeah? All that in there.
เขาจะทำหนังหรือเปล่า เขาจะเอาหนังหรือเปล่า
Like that. And all that.
ไม่แน่ใจแกน่าจะไปเมืองนอกปะ
See that? That there, see that?
ใช่ไหม
That clip in there like that, yeah?
แกมาทำคลิปไปเมืองนอกอะนะ
Like that. Yeah, that clip in there. Like that.
น่าจะใช่
ฮะ
น่าจะเย็บเป็น ชุดเอาไป
That clip in there like that. That's that. That is that.
แต่มันจะเป็นชุดสวมไงนะ
Yeah? That's the cover.
แล้วเราจะคิดราคายังไงเพราะเราส่วนมากเราจะทำสำเร็จเรา
อืม
คิดราคา
That's the cover for the head, yeah?
ต้องคิดราคาไม่
อืม
The cover.
เกี่ยวว่าถูกง่าย
Take that open. So all of them in there.
ถูกง่ายคือ เขา
So that.
แต่
จะเอาแบบนี้ป่ะ
เองก็เหมือนกันแหละ
เอาแบบผ้านี่เลย
This one, see this one? It's cover. Yeah? Seat cover. Cover. The seat. Right, they have that one there. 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 I bring that. There.
อันนี้มันพี่
You understand that?
มันมีผ้า บางแค่นี้ใช่ไหมหรือมีหนาเท่านี้
That one there.
อันนี้เป็นหนังรถยนต์เลยจ้ะ
หนังรถยนต์เลย
อันนี้ 1 มิลจ้ะเพราะนี่เป็นหนังรถยนต์
Right.
อ๋อ
I need that one.
ทนอยู่เนาะ
จ้ะ มันก็อยู่กับการใช้งานอ่ะ
มันไม่เหมือนอันนี้เหรอ
อันนี้มันก็เป็น อันนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันแต่ตัว นี้จะเป็นหนังพวกเป็นพวกลายรถหกล้ออะไรอย่างเงี้ย
That one. There.
อืม
There.
แต่นี่บางๆเนาะ
Yeah.
บางกว่า
มันก็เหมือนกันแหละ
That one.
เท่ากันไหม
แต่มันก็อา
That.
จจะบางกว่า
That one.
มันไปตามอายุการใช้งานอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนเนี่ยเขาตั้งจะติดกาวเฉยๆเพราะ
ครับ
Ford Ranger.
มันเป็นงานติดกาวด้วยอะไร
Ford Ranger.
อ๋อ
Ford Ranger. Yeah, that's one.
อันนี้ก็ใส่ใหม่ใช่ไหม
That's cover.
จ้ะตัวนี้ต้องซ่อมก่อนต้องซ่อมก่อนจ้ะ
ฟองน้ำ อ๋อ
พอเสร็จจะหนูโทรแจ้งนะ
ครับ
จ้ะ
โอเค
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Right.
ไป เราอยู่นานไม่ได้หรอกคุยกับฝรั่งบ่รู้เรื่องหรอก700 บาทครับ ทุกคนคิดว่าถูกหรือแพง ก็แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะราคาในการทำนะครับเพื่อบ้านกวดนะครับเบาะรถไถเจ้าบ่อทองทำทั้งชุด700 บาทครับ ถูกหรือแพง บอกมาหน่อยนะครับ แล้วแต่ละจังหวัดก็ราคาก็อาจจะต่างกันเนาะด้วยวัสดุอุปกรณ์ด้วยการขนส่งอาจจะใกล้หรือไกลนะครับ มันก็ราคามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เหมือนน้ำมันเลยครับ น้ำมันอยู่บ้านขวดบ้านผมราคา 33 35ถ้าไปสุรินทร์ก็จะเป็น 33 33 38อะไรประมาณนี้นะ แต่พอยิ่งไปแถวชลบุรีก็ถูกหน่อยนะครับ มันใกล้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เดี๋ยวจะเอารถเจ้าฟอร์ดไปต่อภาษีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม